นึกยังไงถึงมาเยี่ยม
ขอบคุณที่ให้เลือดลูกหุย แกฟื้นแล้วล่ะ
ไม่เป็นไร ลูกคุยก็เป็นลูกฉัน เพื่อเขาหรือเพื่อฉันก็ตามฉันควรทำอย่างนั้น
ฉันไม่สนใจว่าคุณคิดยังไง แต่ตอนนี้ลูกหุยหายดีแล้วฉันถึงได้มาขอบคุณ
ฉันอยากถามอะไรหน่อย ตอนนั้นเธออยากฉันตายใช่ไหม
ความจริงคุณเป็นคนฉลาด ถ้าใช้ในทางที่ถูกก็ไม่เป็นอย่างนี้
ในโลกนี้มีคนฉลาดมากมาย แต่ไม่ใช่จะเลือกเดินถูกทาง อย่างน้อย ฉันก็เคยอยู่คฤหาสน์ขับรถคันงาม มีคนล้อมหน้าล้อมหลังฉัน
นี่มันเป็นเพียงรูปธรรมเท่านั้น สุดท้ายคุณก็ต้องอยู่ที่นี่
ชีวิตคนเราก็เหมือนฝัน ฉันไม่เสียใจสิ่งที่ทำไป ฉันจะให้เธอรับปากอย่าง
อะไร
ดูแลลูกคุยให้ดี อย่าให้เขาเสียคน ฉันไม่อยากให้เขาเจริญรอยตามฉัน รับปากได้ไหม
ได้
อ่าละ
เออ ดีๆนะดีๆอืม
อ่าครับทำไมผมเหนื่อยจัง
เอาเหนื่อยก็นั่งดิเอานั่งก่อนนั่ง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 
อ่าก็เพราะลูกหุยเพิ่งจะหายก็เลยเหนื่อยนะ
เออ
อีกหน่อยหายแล้วก็ไม่เป็นไรหรอกจ้า
อืม ไม่เป็นไรแล้วไม่เป็นไรแล้ว
แล้วผมจะว่ายน้ำกับพ่อบุญธรรมเหมือนก่อนนี้ได้หรือเปล่าครับ
อืม ได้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 
ฮะ
ได้
ได
เออ
สิจ๊ะ
้ได้ได้
เออ
เอาไว้ต้องหาให้ดีก่อนแล้วค่อยไหว้รู้ไหม
อืม
เออนี่ลูกคุยมาที่สิ เออพ่อบุญธรรมมีอะไรจะให้ลูกดูรู้ไหม
ครับ
อันนี้หลับตาก่อนนะเลยเลยเลยมานี่มานี่ หลับตาก่อนสิฮะหนึ่งสองสาม นี่นะนะนะ
โอ้โห เยอะแยะเลย
ชอบไหมอ่ะนั่งลงก่อนนั่งลงก่อนนะเป็นยังไง เห็นไหมของเต็มไปหมดเลยรู้ไหมใครต่อให้เอ่ย
พ่อบุญธรรมมาสิ แม่ต่อไม่เป็นหรอก
อืม เก่งมากนี่ดูนี่สินี่เห็นไหมรถคันนี้คันเบ้อเริ่มเลยเห็นไหม
นี่พูดก็พูดนะรู้สึกอาศีกับอาหุยเข้ากันได้ดีนะ
นี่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  มันวิ่งได้ด้วยนะลูกนะ เป็นยังไงชอบไหมลูกฮะ
คุยกันถูกคอด้วยแล้วมีโครงการอะไรไหมเนี่ยฮะ
โครงการอะไร
โอ้ก็โครงการแต่งงานดิหรือไปปล้นหรือไง อ่ะชู้อะไรเอ้าเขาไม่ได้พูดกับแกเลย
ไม่มี ไม่อะสิ นี่บอกก่อนนะพ่ออย่ายุ่งใช่นะ
แหมนี่ตอนนี้เขาอยู่นี่ลองถามเขาดูสิ
บ้า